ครับก็สวัสดีพี่ๆ member กันด้วยนะครับ ก็อยู่กันในส่วนของ Trading Guide นะครับ วันนี้ 24 เมษายน 2567 นะครับ ก็กลับมา อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งต้องบอกว่าไม่ได้อัปเดต Trading Guide สักพักหนึ่งนะครับ ก็หลักๆเราได้เทรดกันอยู่แล้วนะครับ ได้จังหวะเทรดเล่นหาจังหวะกันมาก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่า มีจังหวะให้เข้ามาตลอดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เองต้องบอกว่าส่วนตัวผมเอง อาจจะต้องอยู่ในช่วงจำศีลนะครับจำศีลสักนิดนึงนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกจริง ๆ จังหวะมันไม่ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าช่วงนี้เองโดยความน่าจะเป็นถ้าเกิดได้ตามจากวิเคราะห์หลักอยู่แล้วเนี่ย ผมมองว่ามีโอกาสนะครับที่ภาพใหญ่ภาพ day ภาพหลักที่ผมเล่นเนี่ยจะเกิดการพักฐานเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งการพักฐานชุดนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะกินลงไปถึงสักประมาณ 2,250 คาดว่า รายละเอียดไปดูจากวิเคราะห์หลัก แต่นี้ผมจะมาสรุปให้สำหรับ Trading Guide ใครที่เล่นฝั่ง short ใครที่เล่นสั้น ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับนะเพราะนั้นผมเองอาจจะพักเทรดสักพักหนึ่งอาจจะเดือนหนึ่งนะคิดว่าอาจจะสักเดือนหรืออาจจะสองขึ้นอยู่กับว่าจะพักนานหรือเปล่า ทีนี้พักแล้วจะพักยังไงพักทรงไหนนะครับ ตอนนี้ผมมองการพักฐานทรงคิดว่าประมาณนี้ครับ ดูเนี่ยจากที่ผมวาดให้ดูนี่ ประมาณนี้ หรืออาจจะกินเวลานาน อาจจะทรงประมาณนี้ ตั้งฐานแล้วค่อยกลับมาขึ้น นะ ไม่รู้จะกินเวลานานแค่ไหน นะครับ แต่คาดว่าประมาณนี้ ทีนี้จุดพักจุดย่อจังหวะการเคลื่อนไหวอย่างที่ผมบอกเนื่องจากเป็นพักฐานชุดนี้ก็จะเป็น sideway down ลงมานะครับ ก็จุดที่ใช้มองก็ตอนนี้ถามว่าจุดพักจุดยกเนี่ยมองได้อยู่ 2-3 จุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโดยปกติแล้วเป็น sideway เนี่ย ก็อาจจะพักขึ้นไปสูงสักหน่อยนึงนะครับ อาจจะอยู่สักประมาณนี้ 23.6 นะอย่างที่ผมบอกว่าช่วงนี้ใช้เน้นการเล่นสั้น ใครที่รอ short ไปรอบนบน นะครับ ใครที่รอ short ไปรอบนบนให้เอาไว้แถวแถวสัก 2,360 ถึง 2,380 เดี๋ยวรอจังหวะแถวๆ ทุบลงมาได้กลับลงมาได้ก็มองเป้าหมาย 127% 2,260 ถึง 2,240 นะครับ เอาชุดนี้ประมาณนี้ แต่ทีนี้สังเกตตรงนี้จากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คือในช่วงเนี้ย ผมมองว่าราคาน่าจะยกใช่ไหม น่าจะยก buy ได้ไหมหลายคนก็จะถามว่า buy ได้ไหม ได้ครับแต่มีเงื่อนไข รอดูสักนิดนึงเพราะว่า เอาแค่ชุดนี้นะแค่ชุดนี้นะ ที่เรามองตรงนี้นะ มันเป็นแค่ wave หนึ่งเป็นแค่คลื่นคลื่นหนึ่ง ถูกไหมถ้ามองจาก4ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดมองรายละเอียดจาก1ชั่วโมงนะครับ พี่ๆจะเห็นถ้ามันจะขึ้นไปอย่างที่ผมคิดถูกต้องก็คือมาจบตรงนี้หรือตรงนี้ นี่คือเป้าหมายใช่ไหม การขึ้นมาตรงนี้จะขึ้นยังไงครับทรงนี้ครับ เพราะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดจะ short มารอดูจังหวะแบบนี้ กลับตัวแบบนี้ที่ผมวาดให้ดู นะแล้วถ้าเกิดตอนเนี้ยถ้าไอชุดเนี้ยผมบอกว่าชุดนี้คือ wave หนึ่งเนี่ย คือ wave หนึ่งเนี่ย พี่ๆจะต้องเห็นการยกตัวการกลับตัวขึ้นมาของ1ชั่วโมงด้วยเพราะนั้นตอนนี้จุดที่จะบอกว่า1ชั่วโมงกลับมาขึ้นคือตรงนี้ครับ เบรกขึ้นมาก่อนยืนขึ้นมาก่อนคิดว่าน่าจะมีจังหวะโอกาสไหลตรงเนี้ยคิดว่าใช้เวลาประมาณสัก3-5 วันถ้าเกิดเป็นเทรนด์ของ1ชั่วโมงเกิดขึ้น ถ้าเร็วหน่อยก็เนี่ยประมาณเนี้ยประมาณสัก3วันเฉลี่ยประมาณ3วัน ตั้งฐานบ้างอะไรบ้างว่ากันไป นะครับอ่ะรอดูเดี๋ยวนี้นะเป้าหมายแถวนี้นะมาวางโซนเป้าหมายกันแถวนี้นะ ครับลองพิจารณากันดูแล้วกันแต่ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าสภาวะของผมตอนนี้อย่างที่ผมบอกผมเล่นกับเดย์ นะครับ มันเป็นขาขึ้นแต่4ชั่วโมงมันเป็นขา